สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่าน นี่ก็มาเจอกับลุงหม่องอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงหม่องก็จะมาแนะนำ เมนูใหม่ๆนะครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ทำกินก็อร่อยทำขายก็ได้นะครับเหมาะกับหน้าร้อนอย่างนี้นะครับ และช่วงนี้เป็นช่วงของ มะม่วงนะครับมะม่วงสุกบ้านเราเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ราคาก็ไม่แพงเป็นเท่าไหร่ซึ่งปีนี้ สถานการณ์โควิดมันระบาดทั่วโลกนะครับ มะม่วงบ้านเราก็ ส่งออกได้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นมะม่วง ในบ้านเราก็ มีกินกันอย่างเหลือเฟือนะครับ ซึ่งในวันนี้ลุงหม่องก็จะมาทำเมนูที่มีส่วนผสมของมะม่วงสุกนะครับเป็นเมนูที่อร่อย หวานมันหวานอร่อยนะครับมีรสชาติของมะม่วง นะครับ นั่นก็คือเมนู ช็อกโกแมงโก้ <laughs> ออกฝรั่งหน่อยนะครับ ช็อกโกมะม่วงนั่นแหละครับช็อกโกช็อกโกแลตปั่นผสมมะม่วงนั่นแหละครับออกมากลายเป็นเมนู ช็อกโกแมงโก้นะครับซึ่งเมนูที่ผ่านไปนั้นลุงหม่องก็ได้มาแนะนำเป็นเมนูโกโก้บานาน่าก็คือเอาโกโก้มาปั่นผสมกับกล้วยนะครับเป็นเมนูที่ผ่านไปแล้วซึ่งเมนูนี้ก็ลุงหม่องจะมาแนะนำ อีกเมนูหนึ่งนะครับแต่เปลี่ยนมาใช้เป็นช็อกโกแลตผสมกับมะม่วงเป็นช็อกโกแมงโก้นะครับซึ่งจะมีส่วนผสม และวิธี ทำยังไงนั้น เชิญตามลุงหม่องไปเลยครับลุงหม่องจะมาแนะนำมาสาธิตให้ดูเชิญเลยครับ เช่นเคยครับอันดับแรกเราก็จะมาเตรียมแก้วชงนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ผงช็อกโกแลตกันนะครับ ตักผงช็อกโกแลตลงไป หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนชานะครับ ใส่ผงช็อกโกแลตลงไปในแก้วสามช้อนชา จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนครับ สองช้อนนะครับ สามช้อนน้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วย ครีมเทียม หนึ่งช้อนพูนๆนะครับ ไป จากนั้นแล้วก็ จะมาเติมน้ำร้อนลงไปนิดหน่อยให้มันละลายพวกนี้นะครับ เติมน้ำร้อนลงไป คน ส่วนผสม ทั้งสามอย่างช็อกโกแลตน้ำตาลทรายครีมเทียมให้ละลายเข้ากันนะครับ ให้ละลายเข้ากัน คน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  จากนั้นเราก็จะมาเติมนมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไป นมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร คนทั้งหมดให้เข้ากัน ครับ เติมน้ำร้อนลงไปอีกให้ได้ส่วนผสมในแก้วทั้งหมดเท่ากับ สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ โอเค ให้ได้ส่วนผสมที่เรา ผสมแล้วก็คนให้มันละลายทั้งหมดในแก้วนี้ให้ได้เท่ากับ สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ หลังจากนั้นเราก็พักไว้ ส่วนผสมทั้งหมดพักไว้เรามาจะมาเตรียมน้ำแข็งกัน อ่า ใส่น้ำแข็งนะครับให้เต็มแก้วพูนๆอย่างนี้นะใส่ลงไปในโถปั่นนะครับ อ่าใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วพูนๆลงไปในโถปั่นนี่นะครับจากนั้นเราก็จะมาใส่ โกโก้ ที่เราผสมไว้แล้วทั้งหมดนี่นะครับ อ่าช็อกโกแลตนะครับไม่ใช่โกโก้ช็อกโกแลตนะที่เราผสมทั้งหมดใส่ลงไปในโถปั่น ครับ ตามด้วยสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับนี่ก็คือมะม่วงสุกที่เราหั่นไว้แล้วนะครับ ใส่น้อยมากน้อยตามใจชอบนะครับแต่ถ้าทำขายก็ อ่าลูกนึงก็ใส่ครึ่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเรากินนี่ทำเราทำกินเองนี่จะใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราชอบใส่ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะมาปิดฝา ครับ ขั้นแรกตีให้มันแตกก่อนนะครับน้ำแข็งตรงนี้ให้แตกก่อน เสร็จแล้วก็ปั่นปั่นต่อ ปั่นนะครับปั่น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  สวิตช์ปั่นกันไป หลังจากมันละเอียดดีแล้วแล้วก็ปิดสวิตช์ โอเค จากนั้นเราก็จะมาเตรียมแก้วครับ เอ ที่เราปั่นไว้แล้วเนี่ยครับ ช็อกโกแมงโก้หรือว่าช็อกโกแลต มะม่วงที่เราผสมทั้งหมดปั่นไว้แล้วเนี่ยนะครับเทลงไปในแก้ว เท เทลงไป เทลงไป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  แล้วก็ปิดฝา เสียบหลอด แค่นี้แหละครับ ช็อกโกแมงโก้หรือว่าช็อกโกแลตมะม่วงปั่นสูตรลุงหม่อง โอเคนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆท่านผู้ชม เมนูช็อกโกแมงโก้ อ่าลุงหม่องก็ได้แสดงวิธีทำ อ่าให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดูได้ชมไปแล้วนะครับ ก็ลองเอาไปทำ อ่าชิมดูนะครับ อร่อยครับเมนูนี้ อาจะมีรสหอมของช็อกโกแลตและมีความหวานเปรี้ยวนิดๆของมะม่วง ซึ่งมันก็เป็นการผสมผสานกันแบบลงตัวอร่อยนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมจะเอาไปทำขายหรือเอาไปทำดื่มก็ได้ครับ อร่อยช่วงนี้เป็นหน้าร้อน อ่าดับกระหายคลายร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ มะม่วงกำลังเยอะนะครับ ไม่แพงราคาถูกเราสามารถเอามาทำ อ่าเป็นเมนู ขายหน้าร้านได้อ่าในราคาย่อมเยาไม่แพง แล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปนะครับ อ่าก็ผ่านไปนะครับ เมนูแปลกๆใหม่ๆอ่า ซึ่งลุงหม่องก็เอาลองเอามาทำดูมันอร่อยก็เลยเอามาแนะนำต่อให้เพื่อนๆท่านผู้ชม ได้รู้ได้ชมหรืออะไรได้ลองเอาไปทำดูกันนะครับ สำหรับในคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้นก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมติดตามกันต่อไปนะครับลุงหม่องจะไปหาเมนูแปลกๆใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นเมนูเก่าๆที่ ที่ว่า ทำไปแล้วมันมีเสียงดนตรีรบกวนนะครับเสียงดังในการรับฟังของเพื่อนๆท่านผู้ชม ซึ่งหลายท่านได้ติติมานะครับว่าเสียงดนตรีมันดังเกินไป ซึ่งนั่นก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆท่านผู้ชมเป็นอย่างมากนะครับ อันนั้นมันเป็นคลิปที่ว่าลุงหม่องเริ่มหัดทำในอันดับแรกๆที่อัพลง YouTube นะครับอ่าซึ่งยังไม่มีความรู้ในด้านที่ว่าตัดต่อหรือว่าลง background เสียงข้างหลัง ให้มัน ดังให้มันเบาอ่าสักเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ลุงหม่องก็พอจะรู้ <laughs> ก็พอจะเข้าใจในการตัดต่อแล้วนะครับอ่าซึ่งก็ในคลิปเก่าๆนั้นคงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆลุงหม่องซึ่งลุงหม่องก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆท่านผู้ชมไปด้วยนะครับ อ่าก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับลุงหม่องพยายามจะมาทำคลิป แปลกๆใหม่ๆหรือว่าคลิปที่ว่า อ่า เราสามารถเอาไปใช้เอาไปทำขายขึ้นเมนูหน้าร้านได้ในชีวิตประจำวันได้นะครับฝากติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาเพื่อนๆท่านผู้ชม ไปเพียงแค่นี้แหละครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ